สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่ด้วยกันในเกม ROX อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในหมวดของความรู้นะ ผมจะพาทุกคนมาวิจัยการขุดแร่ต่อจากเดิมนะ ครั้งที่แล้วที่ผมทำไปแล้วก็คือการวิจัยเหมืองเลเวล 4 5 6 ใช่ไหมว่าอันไหนแม่งขุดแล้วคุ้มที่สุด แต่วันนี้เลเวลขุดแร่ผมเป็นเลเวล 7 ละ เดี๋ยวผมจะมาวิจัยการขุดเหมืองเลเวล 7 ว่าขุดแล้วได้อะไรบ้าง แล้วเมื่อไปเทียบกับเหมืองเลเวล 4 5 6 เนี่ยเราควรจะไปขุดอันไหนมากที่สุดนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมแหละ ก็คือมันจะต้องดูว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราค่อยเลือกเหมืองที่จะไปขุดนะ ไม่ได้หมายความว่าเหมืองยิ่งเลเวลสูงของยิ่งดีนะครับ ซึ่ง condition ในการทดสอบครั้งนี้จะเหมือนเดิมเลยนะ คือผมจะฝากแร่ทุกอย่างเอาไปไว้ในคลังให้หมด แล้วก็สต็อก stamina ให้ได้ 4,000 นะครับ เดี๋ยววิ่งไปที่เหมืองเวล 7 ก่อนที่พวกขุดกันอยู่ข้างๆเนี่ย เหมืองเวล 7 นะครับ โอเคถึงที่ละ เดี๋ยวเราเริ่มขุดเลยแล้วกันเนาะ สักชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอ่ะน่าจะหมด 4,000 แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วเนาะกับการขุดเหมืองเลเวล 7 กับ 4,000 stamina หมดเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันก่อนนะว่าได้อะไรบ้าง โอ้ก็ค่อนข้างหลากหลายนะ เดี๋ยวผมสรุปใส่ตารางให้นะว่ามีแร่อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับการขุดแร่ 2 ครั้งก่อนหน้านี้ของผม อันนี้ก็เป็นตารางที่ผมสรุปข้อมูลมาให้นะว่าในการขุดเหมืองเลเวลต่างๆ ได้แร่อะไรบ้างนะครับ โดยที่ผมเพิ่มรายละเอียดของเหมืองเลเวล 7 เข้าไปละ เห็นไหมอยู่ที่ช่องขวาสุดนะที่เป็นช่องสีม่วง ก็อย่างที่ผมพูดในตอนต้นคลิปนะ ถ้าใครไม่ได้ดู 2 คลิปที่แล้วที่เกี่ยวกับการวิจัยการขุดแร่ผมสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะ เพราะผมได้รวบรวมตั้งแต่รายละเอียดของการขุดเหมืองเลเวล 4 5 6 มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เพิ่มเหมืองเลเวล 7 เข้าไปละ นี่ผมก็จะขอตอบเหมือนเดิมนะ ถ้าสำหรับคำถามที่ใครถามว่าขุดแร่เลเวลอะไร หรือว่าขุดเหมืองเลเวลอะไรเนี่ยดีที่สุด จริง ๆ มันไม่มีคำว่าดีที่สุดนะ มันต้องดูว่าคุณอะอยากได้แร่อะไร แล้วค่อยมาดูตารางนี้ แล้วก็ไปขุดเหมืองเลเวลนั้น อย่างถ้าเกิดคุณอยากได้แร่ coal ore ถ้าคุณสังเกตดูนะ ในการขุดแร่ coal ore ถ้าไปขุดที่เหมืองเลเวล 5 เราดูที่เปอร์เซ็นต์ออกก็ได้นะ ถ้าไม่ดูจำนวน เปอร์เซ็นต์ออกแร่ coal ore แร่ coal ore เลเวล 1 ออก 7.1% ส่วนแร่ coal ore เลเวล 2 ออก 7.07% นะครับ แต่ถ้าเราไปขุดแร่ coal ore ที่เหมืองเลเวล 7 สังเกตนะ แร่ coal ore เลเวล 1 ออกแค่ 4.6% ส่วนแร่ coal ore เลเวล 2 ออกแค่ 6.5% เพราะว่าอะไรทำไมถึงน้อยกว่า เพราะว่าเหมืองเลเวล 7 อ่ะมันมีโอกาสออกแร่ชนิดใหม่ ซึ่งไอ้แร่ชนิดใหม่ก็คือไอ้ตัวที่ผมดาวสีเหลืองไว้อะคือมันเพิ่งจะมีโอกาส drop ในเหมืองเลเวล 7 เท่านั้นนะ อย่างแรกก็คือตัวแร่เบรเดียมเลเวล 3 เห็นไหมว่าแร่เบรเดียมอะเลเวล 1 กับ 2 อ่ะมันจะ drop ในเหมืองเลเวล 4 5 6 หมดเลย เลเวล 3 จะไม่มี drop เลยนะ มันเพิ่งจะมา drop เหมืองเลเวล 7 อันที่ 2 ก็คือตัวแร่มัสเพเลียมเลเวล 4 เหมืองเลเวล 4 5 6 อ่ะมันจะ drop แค่เลเวล 1 2 แล้วก็ 3 ส่วนเหมืองเลเวล 7 จะออกมัสเพเลียมเลเวล 4 ตัวอย่างต่อมาก็คือตัว Rough Elunium เห็นไหมว่าเหมืองเลเวล 1 2 3 มา drop Rough Elunium แค่เลเวล 1 กับ 2 แต่พอเป็นเหมืองเลเวล 7 มันมีโอกาส drop Rough Elunium เลเวล 3 แล้วออกเยอะด้วยนะ ออกตั้ง 11 ก้อน ต่อมาก็คือตัว Raft Orichalcum ออกเลเวล3เหมือนกันครับ เหมือน Lapis Lunium แล้วก็ 2 ตัวสุดท้ายที่ผมว่าคุ้มมากๆ คุ้มโคตรๆก็คือตัวหินอัปเกรด metal เลเวล4กับหินจิตเงามืดเลเวล2ที่เราต้องเอาไปทำอาวุธเงากัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ 2 ตัวนี้นะ หินอัปเกรด metal หรือว่าหินจิตเงามืดเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องเป็นเหมืองเลเวล7เท่านั้น อันนี้เราพูดบน based on ที่ว่าเลเวลขุดแร่เราแค่เลเวล7นะ ยังไม่ใช่เลเวล8ถ้าเลเวล8เดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกทีนึงก็น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยแหละสำหรับใครที่ดูตารางนี้แล้วไม่เข้าใจหรือใช้ไม่เป็นนะ รีบคอมเมนต์มาเลยนะ หรือว่าทักมาในเพจทักมาในเกมทักมาในไหนก็ได้ เพราะผมพยายามทำให้มันดูง่ายที่สุดแล้วว่าเราอยากได้แร่อะไรต้องไปขุดเหมืองเลเวลอะไรนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยก็ต้องขอย้ำอีกทีว่าไม่ได้ไปลอกใครมานะ ลองเองล้วนๆกับ Stamina 4,000 ทุกเลเวลของการเก็บแร่นะครับฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเป๊ะแน่นอนไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังตามที่ไปอ่านจากที่อื่น หรือฟังจากที่อื่นมาอีกทีนะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูตารางนี้แล้วยังไม่เข้าใจหรือว่าใช้ไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้ายอีกตารางนึงละกันว่าถ้าอยากได้แร่ชนิดนี้ต้องไปที่เหมืองเลเวลอะไร สรุปนี้เลยง่ายๆ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ก่อนที่จะกดปิดคลิปนี้นะฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปผมหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ